สวัสดีครับ การทำงานในที่อับอากาศนั้น เราต้องมีหลักการและวิธีทำงานให้ปลอดภัย แต่ก่อนอื่น เรามารู้จักที่อับอากาศกันก่อนนะครับ ที่อับอากาศหมายถึงที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และมีการระบายอากาศไม่เพียงพอทำให้อากาศอยู่ในสภาพที่ไม่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย อย่างไรก็ตามที่อับอากาศอาจไม่จำเป็นต้องเป็นที่ที่มีทางเข้าออกจำกัดเสมอไป อาจเป็นลักษณะของบ่อเปิด เช่น บ่อบำบัดน้ำเสีย บ่อตะกอน หรือหลุมบ่อขนาดใหญ่ที่ขุดลึกลงไปในดิน ท่อ ถัง โพรงถ้ำ อุโมงค์ ห้อง ไซโล หรือภาชนะบรรจุขนาดใหญ่ ซึ่งสถานที่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นที่ที่มีสภาพแวดล้อมจัดเป็นบรรยากาศอันตรายแทบทั้งสิ้น ลูกจ้างที่ลงไปอาจหมดสติหรือเสียชีวิตได้ เนื่องจากขาดอากาศหายใจ หรือสูดหายใจเอาสารพิษเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ หรือได้รับอันตรายจากการระเบิด การลุกติดไฟของฝุ่น หรือไอระเหยของสารไวไฟภายในนั้นได้ บรรยากาศอันตรายคือสภาพที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายจากสภาวะอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ 1. มีออกซิเจนในอากาศน้อยกว่าปกติ ซึ่งเมื่อออกซิเจนเหลือน้อยกว่า 17% จะมีอาการอึดอัด แน่น หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็วขึ้น การมองเห็นแย่ลง มีปัญหาการประสานงานของกล้ามเนื้อ เหนื่อยล้า หอบ เมื่อออกซิเจนเหลือน้อยกว่า 10% จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน และหมดสติ และเมื่อออกซิเจนเหลือน้อยกว่า 6% จะทำให้หมดสติอย่างรวดเร็ว และเสียชีวิตได้ภายในไม่กี่นาที ฉะนั้น ระดับปริมาณออกซิเจนที่สามารถทำงานได้คือ ต้องอยู่ระหว่าง 19.50% ถึง 23.50% 2. มีก๊าซ ไอ ละออง ที่ติดไฟหรือระเบิดได้ เกิน10%ของค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารเคมี แต่ละชนิดในอากาศที่อาจติดไฟหรือระเบิดได้ 3. มีฝุ่นที่ติดไฟหรือระเบิดได้ ซึ่งมีค่าความเข้มข้นเท่ากับ หรือมากกว่าค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารเคมี แต่ละชนิดในอากาศที่อาจติดไฟหรือระเบิดได้ 4. มีสารเคมีที่มีความเข้มข้นเกินมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานที่กำหนดไว้ บ่อหมักดองมะม่วง ภายในบ่ออาจเกิดก๊าซที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้ในการฟอกขาว และก๊าซซึ่งเกิดจากการหมักดอง เช่น ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ และไฮโดรเจนซัลไฟด์ ผู้ที่ลงไปอาจหมดสติเพราะขาดก๊าซออกซิเจน หรือได้รับพิษเฉียบพลันจากก๊าซดังกล่าว ห้องเก็บปลาในเรือประมงจะมีปลาเน่าเสียอยู่ภายในหลายวัน ทำให้เกิดการสะสมของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ เมื่อเปิดฝาออก ก๊าซที่อยู่ภายในจะแพร่กระจายออกมาทันที ผู้ที่เปิดฝาอาจหมดสติตกลงไปในห้องเก็บปลาหรือเสียชีวิตทันทีจากการได้รับพิษเฉียบพลันจากสารเคมีได้ การทำงานเชื่อมในแท้ง ถัง หรือท่อทำให้เกิดฟูมโลหะก๊าซต่างๆ เช่น ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซโอโซน หรืออาจเกิดการรั่วไหลของก๊าซ เนื่องจากลืมปิดวาล์ว หรือสายก๊าซรั่ว ทำให้เกิดการสะสมของก๊าซจนอยู่ในระดับที่สามารถลุกติดไฟหรือระเบิดได้ การทำงานในสถานที่อับอากาศอย่างปลอดภัยนั้น ต้องมีมาตรการจัดการทำงานในสถานที่อับอากาศ ในแต่ละแห่งอย่างถูกต้องเหมาะสม ตามสภาพแวดล้อมของสถานที่อับอากาศนั้นๆ และลักษณะของการทำงาน และทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องปฏิบัติตามกฎการทำงานที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด และให้ยึดหลัก3ประการดังนี้ ประการที่ 1 งานใดหากหลีกเลี่ยงได้ ไม่จำเป็นต้องทำงานในสถานที่อับอากาศ ให้นำไปทำงานที่อื่นในทุกกรณีหากเป็นไปได้ ประการที่ 2 หากจำเป็นต้องเข้าไปทำงานในสถานที่อับอากาศ จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบความปลอดภัยที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด และประการที่ 3 มีการจัดการอย่างเหมาะสมเกี่ยวกับสภาวะการทำงานในที่อับอากาศ การทำงานอย่างปลอดภัย และการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่ออยู่ในที่อับอากาศ ผู้ปฏิบัติงานจะมีความเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายจากภาวะแวดล้อมการทำงาน ทั้งในด้านปัจจัยทางเคมี ทางกายภาพ และการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ลูกจ้างที่ลงไปอาจหมดสติหรือเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ หรือสูดหายใจเอาสารพิษเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ หรือได้รับอันตรายจากการระเบิด การลุกติดไฟของฝุ่น หรือไอระเหยของสารไวไฟ ซึ่งสถานที่อับอากาศแต่ละแห่งมีสภาวะอันตรายเกิดขึ้นได้แตกต่างกัน ดังนั้นก่อนเข้าไปทำงานทุกครั้งจำเป็นต้องวิเคราะห์อันตรายที่อาจเกิดขึ้นและการป้องกันอันตรายเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินโดยมีแนวการปฏิบัติเกี่ยวกับการทำงานในที่อับอากาศดังนี้ การทำงานในที่อับอากาศแต่ละครั้งจะต้องมีลูกจ้างทำงานไม่น้อยกว่า 3 คน โดยแต่ละคนจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งตามที่กำหนด ได้แก่ 1. ผู้ควบคุมงาน 2. ผู้ช่วยเหลือ และ 3. ลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศ ลูกจ้างคนเดียวกันจะปฏิบัติหน้าที่หลายตำแหน่งในคราวเดียวกันไม่ได้ และต้องได้รับการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่มีการกำหนดไว้ จัดให้มีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เหมาะสมกับลักษณะงานและเป็นไปตามมาตรฐานที่ได้มีการกำหนดไว้ หากที่อับอากาศมีเส้นใย ฝุ่น ละออง ก๊าซ ไอ ฟูม จะต้องมีหน้ากากกรองอนุภาคที่เหมาะสมกับมลพิษให้ลูกจ้างสวมใส่ หรือหากมีสารเคมีที่มีปริมาณความเข้มข้นมาก นายจ้างจะต้องจัดหาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลชนิดส่งอากาศช่วยหายใจ นอกจากอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลแล้ว ในการทำงานจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเตรียมไว้ด้วย และมีผู้ช่วยเหลือเตรียมพร้อมอยู่ด้านนอก สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลา ผู้ช่วยเหลือจะต้องได้รับการฝึกให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างถูกต้อง และใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือที่จัดเตรียมไว้อย่างมีทักษะและความชำนาญ ทันทีเมื่อเกิดเหตุผิดปกติขึ้น มีการติดต่อสื่อสารและมีระบบการให้สัญญาณระหว่างผู้ช่วยเหลือที่อยู่ภายนอกและผู้ปฏิบัติงานในที่อับอากาศเพื่อคอยติดต่อสังเกตและสื่อสารกันตลอดเวลาและทำการแจ้งเหตุฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุขึ้นรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือกับคนข้างใน ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เหมาะสมในที่อับอากาศและหากที่อับอากาศมีสารไวไฟหรือระเบิดได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องเป็นชนิดที่สามารถป้องกันมิให้เกิดการติดไฟหรือระเบิดจากตัวอุปกรณ์ได้ รวมทั้งจะต้องมีการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้มีสภาพสมบูรณ์สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย กรณีลูกจ้างที่ทำให้เกิดความร้อนหรือประกายไฟ เช่น การเชื่อม การเผาไหม้ การย้ำหมุด การเจาะ หรือการขัด จะต้องแน่ใจว่าไม่มีบรรยากาศอันตรายที่จะทำให้เกิดการลุกไหม้หรือระเบิดได้ ต้องทดสอบสภาพอากาศก่อนและระหว่างการทำงานจนกว่าผู้ปฏิบัติงานจะออกจากสถานที่ทำงานนั้นเพื่อหาปริมาณก๊าซออกซิเจนในบรรยากาศการทำงานซึ่งควรมีค่าอยู่ที่ระหว่าง 19.50% ถึง 23.50% จึงถือเป็นสภาพอากาศที่ปกติ และในบางลักษณะงานต้องตรวจสอบหาปริมาณก๊าซไอละอองหรือสารเคมีในบรรยากาศการทำงานซึ่งไม่ควรเกิน 10% และสำหรับฝุ่นต้องมีค่าไม่เกินปริมาณที่สามารถติดไฟหรือระเบิดได้ มีระบบการอนุญาตก่อนเข้าทำงานเพื่อเป็นการตรวจสอบทั้งระบบซ้ำอีกครั้งผู้ปฏิบัติงานจะต้องได้รับการอนุญาตก่อนเข้าไปทำงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการอนุญาตคือนายจ้างหรือลูกจ้างที่ได้รับการอบรมแล้วซึ่งต้องไม่ใช่คนเดียวกับผู้ควบคุมผู้ช่วยเหลือหรือลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศโดยนายจ้างต้องมอบหมายเป็นหนังสือ จัดทำแผ่นป้ายที่อับอากาศอันตรายห้ามเข้าและป้ายห้ามสูบบุหรี่ให้มีขนาดมองเห็นได้อย่างชัดเจนติดตั้งไว้บริเวณทางเข้าออกของที่อับอากาศทุกแห่งทั้งนี้เพื่อให้ลูกจ้างได้ทราบว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีอันตรายโดยพื้นของป้ายควรเป็นสีแดงอักษรสีขาว ที่อับอากาศที่มีลักษณะเป็นช่องโพรงหลุมหรือถ้ำจะต้องจัดให้มีสิ่งปิดกั้นไม่ให้มีใครเข้าหรือตกลงไปได้ซึ่งอาจจะใช้ฝาปิดหรือจะทำรั้วกั้นก็ได้โดยรั้วกั้นจะต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า 90 เซนติเมตร ในระหว่างที่ลูกจ้างกำลังทำงานต้องปิดกั้นหรือการกระทำใดๆเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานสารหรือสิ่งที่เป็นอันตรายจากภายนอกเข้าสู่ที่อับอากาศเช่นการจัดทำแผงกั้นหรือการปิดวาล์ว มีการจัดการในเรื่องการระบายอากาศอย่างเหมาะสมยิ่งช่องเปิดมากขึ้นก็จะทำให้การระบายอากาศนั้นดีขึ้นหรือหากไม่สามารถดำเนินการได้ต้องมีระบบการนำอากาศจากภายนอกเข้าและดึงอากาศในที่อับอากาศออกไป ข้อปฏิบัติเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องจะต้องรู้เพื่อนำไปเป็นแนวปฏิบัติทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกจ้างที่ทำงานในที่อับอากาศและอย่าลืมปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ